โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับฮั้วกับสวนคือเก่าล่ะค่ะ โอ้ย ลมแฮงคัก มาย้ายกระท่อมทำความสะอาดสวนเนาะพี่น้อง เบิ่งแพะตาตูบตาโปคือเก่าล่ะค่ะ มาแบบตาตูบตาโปคือเก่า พุ่นหมู่เพิ่นอยู่ บ่มีคนถ่ายให้เนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ม้างเฮือนม้างซานอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ผู้หนึ่งก็ตัดไม้อยู่ทางพุ่นล่ะพี่น้อง ก็ได้ยินเสียงตัดไม้แน่เนาะค่ะ รื้อบ้านพี่น้อง รื้อบ้านน้อยออกไปเฮ็ดกระท่อมฝั่งพุ่นเนาะ ให้เพิ่นรื้อออกให้ รื้อบ้านสวน สวนเมืองจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ ระวังตะปูเด้อหำ แต่ว่ามันก็งัดบ่ยากดอกเนาะ ตะค้อนเจ้าหมู่บ้านเจ้าไปไว้ไสอ้าย เออ เอามาให้แหน่ สิงัดซอยมัน ระวังรถเจ้าของเด้อ ค่ะ
แสบตา นะ แสบตา แสบตา
<laughs> มันแสบตาเหรอ โอ้ย ควันหลายพี่น้อง แสบหูแสบตา อ๋อ อันนั้นมันแตก ที่มันติดอยู่ตรงอันเดียว
ใช่ มันแตกไปแล้ว
เออ เออ เดี๋ยวมันจะทั่ว ถูกแล้วเขาก็ธรรมดา โอ้เสียมขึ้นนักแต่ มันบ่เป็นกระจอกตัวนี้เสียมเนาะ
ป้าจะเอาไม้ทำอะไรเนี่ย
ก็จะเอาไว้แอมนี่แหละ จะเอาเหรอ
ป่าให้มันใช้ได้มันแตกนะ
เออเอาที่มันใช้ได้นี่แหละ เอ้าจะติดอันนั้นอีกเหรอ เออ ระวังงู เราต้องระวังงู มันไม่แน่ โอ้ย ถ้าปลาคุณงูอยู่เลย
ต้องมัดง่ายๆวะ
ฮะ
มัดให้ก็ได้
เออ ไว้ เดี๋ยวต้องมัดอันนี้ก่อน เดี๋ยว
ได้แล้ว
แขนไปทีนี้
มันจะหลุดแล้ว
เออมันจะหลุดแล้ว โอ้ยอะไรนะ หนุ่มเราต้องตีฝา ตีฝาไอ้นี่ให้ตะปูทางนั้นมันเด้งออก
ตีออกเลย
เออ ถ้างั้นก็เข้าไปงัดข้างในมันจะง่ายกว่า เพิ่งเป็นหวัดพี่น้อง พี่น้องป้องไป เพิ่งเป็นหวัดเป็นไอ หม่างต่อไปพี่น้อง เออเฮ็ดไปเถียงหน้าเนาะอ้ายดีเด้อเนาะ
ฮะ
เฮ็ดไปเถียงหน้า
ต้องเอาอันนั้นออกนะ ต้องเอาข้างๆออก
บ่เอาขางออกบ่ ไม่ต้องเอาออกเนาะ แต่ว่าเอาไม้ตีเนาะข้างๆมันบ่ได้กินแหม
เอาแล้วมันเครื่องผ้ากับมันบ่กินเนี่ยล่ะ
แม่นว่าอ้าย โอ้เฮ็ดให้นางแน่ค่ะ
เรื่องมากแล้ว
เออเออเออเจ้าซื้อมาเดี๋ยวให้เงิน สแลกก็ได้ เฮ็ดให้แน่เฮ็ดให้แน่จะไม่ลืมปักเลยคันแม่นมากแต่ปีกายก็สิบ่พังปานนี้เด้ ตะปูเด้อนั่นน่ะ เอาคว่ำไว้หน่อย นี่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 อีกอันนึง เออ นี่ไหมนี่ที่มันหงายอยู่ใกล้ๆตีนหนูน่ะ เออ นั่นแหละ ย่านเหยียบตะปูพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เออ เอาความลงลูก ปวกสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดปวกเลยคุณน่ะ ห้างปวก พลังปวก <laughs> เฮียนหน่อยข่อย เลื่อนหัว โอ้โอ้โอ้อักตาลูกอักตา โอ้ย เอาเสียมสูบปวกออกได้เปียงได้ สุดยอดเลย เฮียนหน่อยพี่น้อง ช่วยกันทำความสะอาดค่ะ ช่วยกันแกะพี่น้อง เผาไปพร้อมแกะไปพร้อม ม้างออกพี่น้อง มันปลวกกิน มันเอนหมดแล้ว สิย้ายไปไว้หลังสวนเลย เพราะว่าต้นไม้ก็ตัดออก ตัดออกแหน่ จ่งไว้เป็นฮ่มแหน่นิดหน่อย สิได้เฮ็ดโรงจอดรถค่ะ สิได้เฮ็ดโรงจอดรถ ก็ทำความสะอาดบ้านซอยกันเนาะพี่น้อง โอ้ย มาปีใดก็ได้เฮ็ดปีนั้นล่ะค่ะ บ่ได้ว่าบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ มาปีใดก็เฮ็ดคือเก่า ลม ลม พี่น้อง ลมแฮงค่ะ สุดยอดเลย สุดยอด สุดยอดลม ทางนี้ก็ตัดออกเกลี้ยงกริบเลยค่ะ ตัดออก ทำความสะอาด ทางนี้ก็เผาไปนำค่ะ เผาไปด้วย ทำความสะอาดไปด้วย ทางนั้นก็สิบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ละบ้านคนบ่อยู่ก็สิรกจักหน่อย น้อยๆ ก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้อง เฮ็ดเวียกหลายหน้าเนาะ ตัดไม้ทำความสะอาดพี่น้อง <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตัดไม้ทำความสะอาดพี่น้อง ทำความสะอาดสวนเนาะค่ะ ตัดตุบตับโปคือเก่าล่ะค่ะ เขาเจ้าตัดอยู่ทางพุ้นค่ะ ทางพู้นกะจูดกะเพราพี่น้อง เฮ็ดไป เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งรอบๆสวนไปพี่น้อง ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไปมันก็ฮก แต่ว่าก็จ่งไว้ให้มันราบรื่นจักหน่อย